สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการคนค้นคนครับ ท่านผู้ชมครับ ประเทศไทยมีสถานพยาบาลครั้งแรกก็เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งปัจจุบันก็คือโรงพยาบาลศิริราชนั่นเองนะครับ เพราะว่าในเวลานั้นเกิดการระบาดของอหิวาตกโรคขึ้นนะครับ สถานพยาบาลที่ตั้งขึ้นเพื่อบำบัดรักษาความป่วยไข้ของราษฎรเพียงชั่วคราวในสมัยนั้นล่ะครับ ที่ได้กลายมาเป็นโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็ดำเนินการตามพระราชประสงค์มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ สถานพยาบาลแห่งนี้ยังได้ถวายการรักษาพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์มาโดยตลอดนะครับ รวมถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า จวบจนถึงวันที่พระองค์ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับ นอกจากนี้โรงพยาบาลศิริราชยังให้บริการรักษาประชาชนทั่วไปจำนวนมากนะครับ ในแต่ละวันมีผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชนับหมื่นๆคนนะครับ ทำให้โรงพยาบาลต้องเผชิญกับปัญหาความแออัดของสถานที่ไม่ต่างไปจากโรงพยาบาลในเมืองใหญ่ทั่วไปนะครับ การขยายพื้นที่ก่อสร้างอาคารเพื่อรองรับผู้ป่วย จึงเป็นเรื่องจำเป็น และนี่ก็คือที่มาของรายการคนค้นคนในค่ำคืนนี้ครับ ท่านผู้ชมครับเส้นทางการวิ่ง หนึ่งล้านห้าแสนเก้า หรือประมาณ เจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตร ก็คือตั้งต้นจากเชียงใหม่มาถึงกรุงเทพนะครับ ทั้งหมดนี้ จะผ่าน สิบเอ็ด จังหวัด ใช้เวลาวิ่งทั้งหมด เจ็ด วันตามระบบการวิ่งที่ถูกจัดขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคนที่เป็นตัวหลักนะครับ เป็นผู้ที่เสียสละ ในการวิ่งครั้งนี้ก็คือนิสิต นักศึกษาแพทย์ของศิริราชพยาบาลนะครับ ความเสียสละปณิธานอันยิ่งใหญ่ของน้องๆนะครับ กับเจตนารมณ์ของพวกเขาในครั้งนี้ ต้องผ่านการฝึกฝน ผ่านความเพียรพยายามอย่างไรบ้าง น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ติดตามได้ในรายการคนค้นคนค่ำคืนนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนักศึกษาแพทย์ปุณวิทย์จิตเจือจุนนะครับ เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ สี่ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ
ผมนายกันตันอริสุโชตินักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่หกโรงพยาบาลศิริราชครับ
ดิฉันนางสาวปณิสราลัคนา นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ ห้า คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ดิฉันนางสาวเพชรแก้มพลอยชิวนะคะ เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ สี่ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ
ผมนายพีรพล เรี่ยวแรงศรัทธา นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ ห้า คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เป็นหัวหน้าทีมหนึ่งล้านห้าแสนเก้าวิ่งเพื่อชีวิตเชียงใหม่ศิริราชครับ
คิดว่าการวิ่งครั้งนี้นะครับเป็นการแสดงออกถึงพลังอันบริสุทธิ์ครับ เป็นสิ่งที่นักศึกษาแพทย์คนหนึ่งหรือว่าคนธรรมดาคนหนึ่งพอจะทำให้ได้ครับ
เป็นการลงทุนลงแรงร่วมใจของชาวศิริราชในการสร้างตึกเพื่อดูแลผู้ป่วยยากไร้ ผู้ที่ขัดสน
ถ้าเกิดเราสร้างตึกนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นการต่อชีวิตผู้ป่วยที่จะได้มาใช้ตึกนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษานี้นะคะ
การวิ่งครั้งนี้นะคะก็จะส่งผลให้ เรามีศักยภาพมากขึ้นที่จะรองรับผู้ป่วยที่นี่นะคะแล้วก็คนที่เขารอโอกาสตรงนี้มานานเนี่ยในที่สุดเขาก็จะได้รับการรักษาแล้วก็ได้รับการเยียวยาที่เขาต้องการค่ะ
วิ่งเพื่อสร้างพลังต่อสังคมไทยทำให้ทุกคนเนี่ยหันมาออกกำลังกาย หันมาให้ความสนใจในในสุขภาพกันมากขึ้น แล้วก็ยังเป็นการวิ่งเพื่อดำเนินรอยตามสมเด็จพระบรมราชชนกที่เป็น จุดสูงสุดของคำมั่นของทุกคนที่เป็นนักศึกษาแพทย์ครับ
โครงการนี้ชื่อหนึ่งล้านห้าแสนเก้า
ค่ะ
ศิริราชและพสกนิกรไทยร่วมวิ่งเฉลิมพระเกียรติ เชียงใหม่ศิริราชนะครับหนึ่งล้านห้าแสนเก้าก็เป็นระยะทางท่าก้าวของคนปกติทั่วไปจากเชียงใหม่มาศิริราชก็เจ็ดร้อยกว่ากิโลเนี่ยประมาณนั้นนะครับก็เลยชื่อหนึ่งล้านห้าแสนเก้า ศิริราชและพสกนิกรไทยคือชาวศิริราชซึ่งเป็นนักศึกษาแพทย์ที่จะวิ่งระยะทางนี้นะครับจะเชิญชวนพสกนิกรไทย วิ่งครั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติคือองค์สมเด็จพระบรมราชชนกกรมหลวงสงขลานครินทร์ซึ่งชาวสาธารณสุขของเราเนี่ยนับถือพระองค์เป็น พระบิดาแห่งวงการแพทย์ไทยแผนปัจจุบันเป็นหมอเจ้าฟ้าเป็นเจ้าฟ้าองค์แรกที่ทรงงานเป็นแพทย์ ที่แมคคอมิก แล้วก็ พวกเราอัญทูลเชิญกลับมาศิริราชเมื่อพระองค์ทรงประชวรก็จึงเป็นเส้นทางที่เรา วิ่งตามรอยของพระองค์นะครับเฉลิมพระเกียรติ องค์พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเนื่องจากเราจะนำเงินรายได้ที่ได้จากตรงนี้เข้า สมทบ สร้างอาคารนวมินทรบพิตร อาคารนวมินทรบพิตรนวมินทร์คือเก้านะครับทรบพิตรคือแห่งราชการ นามนี้พระองค์พระราชทานนามให้อาคารนี้ ชื่อแห่งรัชกาลที่เก้านะครับยังขาดงบประมาณอีกกว่า สามพัน ล้านแต่ว่ายังไงก็ตามคณบดีเห็นว่าเราอยากให้นักศึกษาแพทย์ที่วิ่งตามรอยพระราชนกเนี่ยเชิญชวนประชาชนช่วยกันสร้างร่วมกันสร้างอาคารนี้อาคารสุดท้ายนะครับที่พระองค์พระราชทานและมีพระประสงค์ชี้แนะให้กับพวกเราเพื่อให้พวกเราร่วมกันสร้างให้สำเร็จ และจะเป็นประโยชน์กับพวกเราอีกเมื่อสำเร็จแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับเราอีกหลายชั่วอายุคน